จับตากระบะนิสสันนาวาร่าเวอร์ชันอัปเกรด N-Trek Warrior รุ่นที่ สอง หลังจากรุ่นแรกมีการทำตลาดทั้งออสเตรเลียและเมืองไทย ล่าสุดนิสสันแดนจิงโจ้เปิดเผยถึงแผนการทำตลาด N-Trek Warrior รุ่นที่ สอง ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ นิสสันออสเตรเลียกล่าวว่า N-Trek Warrior รุ่นที่ หนึ่ง ที่มีการผลิตมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คันมีการจำหน่ายหมดแล้ว เหลือเพียงรถที่อยู่ในสต็อกบางตัวแทนจำหน่ายเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่ลูกค้าให้ความนิยม โดยพื้นฐานตัวรถจะมาจากรุ่น N-Trek จากนั้นมีการติดตั้งอุปกรณ์สไตล์ออฟโรด เช่นล้ออลลอยลายใหม่ ยาง all terrain ขนาดใหญ่ขึ้น ปรับปรุงช่วงล่างใหม่ ทั้งโช้คอัพและระบบเบรก จากการเปิดเผย Nissan Navara 'N-Trek Warrior รุ่นที่ สอง จะใช้พื้นฐานมาจากรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนื่องจากเป็นตัวท็อปสูงสุดของ Navara Mini Change ในเวอร์ชันออสเตรเลีย แต่กว่าจะมีการเปิดตัวจำหน่ายจริงนั้น อาจมีความล่าช้าสักหน่อยนะครับ เนื่องจากรุ่น เอส ที เอ็กซ์ และ Pro โฟร์ เอ็กซ์ จะเริ่มขายในช่วงกลางปีนี้ ดังนั้น N-Trek Warrior รุ่นที่ สอง จะเปิดตัวครึ่งหลังของปีนี้ และจำหน่ายจริงในช่วงปลายปีในด้านข้อมูลจำเพาะของรุ่นที่ สอง ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ คาดว่าการอัปเกรดจะเป็นไปในทิศทางเดิม คือปรับเปลี่ยนชุดล้อยางใหม่ ช่วงล่างเซตใหม่ ยกสูงมากกว่ารุ่น standard และการออกแบบดีไซน์ภายนอกบางจุด เพื่อสอดรับความสามารถของตัวรถที่มีมากขึ้น ในการขับขี่เส้นทางออฟโรด ในช่วงที่ผ่านมาของการลุยตลาดปิกอัพนิสสันในไทย ก็มีเวอร์ชันดังกล่าวจำหน่ายเช่นกันนะครับสเปคใกล้เคียงกับเวอร์ชันออสเตรเลีย ต้องติดตามให้ดีว่า N-Trek Warrior รุ่นที่ สอง จะนำมาจำหน่ายในเมืองไทยอีกหรือไม่ เพราะแม้จะเปิดตัวทำตลาด Navara Mini Change ใหม่ไปก่อนแล้ว แต่ยอดขายไม่ได้ดีไปกว่าโฉมเดิมเลยนะครับ หากนำเวอร์ชันอัปเกรดมาทำตลาด อาจสามารถกระตุ้นยอดขายให้ดีกว่าปัจจุบันก็เป็นได้ครับ